สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคการตีสามดาวบ้านเก้านะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับ ก็คือสายโกเลมและก็หมูนั่นเอง ซึ่งโกเลมและหมูฝรั่งจะเรียกว่าโกฮอกนะครับ คนไทยก็เรียกโกหมูทั่วไป จะประกอบด้วยโกเลมนะครับ แล้วก็หมูมีสองตัวหลักๆนะครับ King Queen ก็ก็สำคัญมากครับ เพราะว่าเราต้องเก็บ King Queen ของเขาให้ได้ โดยเฉพาะ Queen นี่ต้องเก็บนะครับ Giant Bomb ถ้ามี bomb คู่ก็ต้องกู้ก่อน โอเค พอผมพูดแล้วอาจจะยังไม่ค่อยรู้เรื่องครับว่าจะเล่นยังไง ก็ไปชม replay กันเลย รอบนี้ก็วอลแพ้ครับ เขามีบ้านสิบเยอะกว่าเรามาก อ่า ผมก็ให้ดู replay นะครับ ที่เขามาตีเราเป็นบ้านเก้าด้วยกัน เห็นไหมครับ เขาจะใช้โกเลมสามตัว ปล่อยโกเลมมาตัวหนึ่ง ลงยาโดดไปครับ อ่า โกเลมตัวที่สอง โกเลมตัวที่สาม เขาก็ลงพ่อมดเพิ่มเติมครับ เพื่อตัดป้อมต่างๆ ตัดสิ่งก่อสร้างต่างๆครับ เพื่อให้ทหารเข้า ทหารเข้าในนะครับ เอาละ คราวนี้ก็ลงยาพิษซะ มังกรก็ชะลอความเร็ว ควีนก็โดนชะลอความเร็ว พวกเลือดน้อยๆก็ตายหมดครับอย่างนี้ เพื่อใช้พลังวิเศษ อ่า เดี๋ยวสังเกตวิธีการปล่อยหมูนะครับ บางทีผมยังงงเลยว่าเขาปล่อยยังไง เขาก็เขาส่วนใหญ่ไม่ปล่อยเป็นทางเดียวนะครับ นี่ อย่างเขาจะปล่อยอาจจะปล่อยแบบมาสองทางแล้วก็กลับสู่ทางเดียว แต่อันนี้เรียกว่าทางเดียวก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ไม่ปล่อยแบบนี้กัน เขาจะปล่อยสองทางไม่ก็สามทาง ไม่ก็แบบปล่อยแบบป้อมละสี่ห้าตัวครับ อันนั้นเป็นแบบเล่นแบบสูตรเทพๆเลยครับ แต่ว่าเล่นยากสูตรนั้น อ่าลงยาฮิว นี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมให้ดูแบบเมืองเขานะครับ มีบอมคู่นะครับ นี่สองคู่เลยแต่ว่ากันไม่อยู่ ยาฮิวขวดสุดท้ายก็ลงไปแล้ว การเก็บกวาดก็จะใช้ธนูกับ กับพวกก๊อบลิน บางคนก็พ่อมดนะครับ หมดครับ ป้อมหมดแล้วก็เหลือหมูเยอะก็เก็บกวาดง่ายเลยตอนนี้ก็เหลือแค่การเก็บกวาดครับ ควีนก็ใช้พลังไปแล้วครับ เหลือหมูเยอะๆก็ดีนะครับนี่เพราะว่าหมูกระโดดข้ามกำแพงได้ น่าจะเป็นทหารมันเป็นทหารบกมันหมูคือทหารบกตัวเดียวที่สามารถข้ามกำแพงได้ครับ อ่าสามดาวไปตีได้เยี่ยมมาก โอเค เดี๋ยวให้ดูฝั่งเราตีบ้าง อยู่ไหนนะอ่าอันนี้แหละเด็ดๆ กำแพงโหดนะครับแต่ถ้าเล่นหมูก็ ไม่ง้อกำแพงไม่ง้อกำแพงเลยอันนี้ก็เป็นโกเลมสามตัว เขาก็เอาระเบิดมาเปิดทางตามด้วยยาโดดโดดเข้าไปเลยโดดโดดโดด อ่าตอนนี้ก็ ทหารในแคนก็ออกนะครับ เขาก็ลงยาพิษไปแล้วก็คิงก็กระโดดเข้าไปแล้ว เอาคิงกำลังมุ่งไปหาควีนนะครับกำลังไปหาเรื่องผู้หญิง เขาก็ใช้พลังคิงเพื่อทุบควีนนะครับ พอมังกรจะตายก็เริ่มปล่อยหมูเลย อันนี้ปล่อยแบบสองทางนะครับการปล่อยหมูมีหลายรูปแบบ เห็นไหมเห็นไหมครับเขาจะลงยาฮิวดักหน้าหมู คิงอาจจะไม่เก็บก็ได้ครับแต่ว่าแนะนำให้เก็บอันนี้ไม่เก็บนะครับ เขาก็ลงยาฮิวหมดแล้ว ใช้พลังควีนซะ เอาละครับตอนนี้ก็เหลือป้อมอยู่ไม่กี่ป้อมแล้วครับ ส่วนทางฝั่งนี้ก็ คิงก็ตีโกเลมไป เหลือป้อมนูอันสุดท้ายแล้วครับ ตีตีตีทุบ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 อ่าป้อมหมดแล้วก็น่าจะสามดาวง่ายอยู่แล้วครับถ้าป้อมหมดแล้วเวลาเหลือเยอะนี่สามดาวอยู่แล้ว ฝั่งนี้ควีนก็ยิงบ้านไปครับ ทหารก็ไหลออกมา ตอนนี้ก็เหลือแค่การเก็บกวาดนะครับ เอาคิงยืนเอ๋อซะงั้น ซึ่ง ซึ่งการที่ผมแบบพูดมาแนะนำสายการตีนี่ผมจะมีตัวอย่างคลิปให้ด้วยนะครับเพราะว่า เราจะได้เห็นภาพไงครับว่าคนนี้ใช้อะไรอะไรยังไงเขาตียังไงแบบเมืองแต่เมืองควรใช้ยังไงอันนี้ต้องพิจารณาเอาเองครับตามความถนัดและก็แบบเมือง อืม ผมก็นำเสนอไปสองคลิปครับ คลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้นะครับใครอยากใครอยากให้ลงอะไรก็คอมเมนต์ได้ครับถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าอยากติดตามคลิปใหม่ๆก็กด Subscribe นะครับวันนี้ก็ขอพอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ